สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดียามเช้าอะเข้ากับเช้าวันที่สามแล้ววันนี้ ตอนนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบนาที ออกตัวเช้าวันนี้ เช้านี้อุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบแปดองศา เหมือนจะเย็นกับเมื่อวานนะ เมื่อวานยี่สิบเก้าฮะ วันนี้ยี่สิบแปดลงมาหนึ่งองศานะโอ้ น้องซ่าทรงลุงอะ ส่งลุงนี่ก็ลอยใช้ได้เลยเนี่ย บรรยากาศเช้านี้ขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่าอีกเช่นเคยฮะมาดูซิว่าเช้านี้เราจะเจออะไรบ้างฮะ เช้านี้ รู้สึกว่าจะ ครึ้มๆทุกคน ครึ้มๆแต่ว่ามันไม่ใช่เมฆฝนนะ น่าจะ พี เอ็ม สองจุดห้า ฮะ โอ้ดวงอาทิตย์ออกแล้วฮะ ไม่ใช่ฝนทุกคนไม่ใช่ฝน โอเค โอ้ แสงสวยก็เช้านี้แสงพระอาทิตย์ยามเช้า นะดวงอาทิตย์ออกมาดูเมฆดิเมฆเหมือนมันโดนระเบิดอะกระจายเลยโอ้โห ระยะการมองเห็นวันนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งกิโลฮะ พี เอ็ม สองจุดห้า อีกแล้วเช้านี้ เช้าวันปิดเทอมก็จะดูเงียบเหงาเนี่ยฮะโอ้แมคโครทุกคนมีแมคโครด้วย โอ้แมคโครมาลอกคลองอะ เตรียมพร้อมอะสำหรับหน้าฝนปีนี้ หนักหน่วงแน่นอนแหม ผมว่าฝนน่าจะเยอะอะปีนี้ เนี่ยเขาขุดลงขุดลอกเรียบร้อยแล้ว ชลบุรีนี่เขา ทำงานดีนะนั่นฝั่งนู้นก็แมคโครฮะ โอ้แมคโครสองคันเลยตัวนี้ โอ้เด็กน้อยมันทำอะไรเนี่ย ยิงกิ้งก่าปะ กิ้งก่ายังไม่ออกหรอกช่วงเช้า ต้องรอให้แดดออกก่อนนะ จากผู้เชี่ยวชาญด้านการยิงกิ้งก่า <laughs> สมัยเด็กผมก็ชอบอยู่นะ เอาซะหน่อยฮะ เจ็ดโมงสิบสามนาทีแล้ว เช้านี้ไม่เท่าไหร่อะเฮ้ยนั่นมัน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  ว้าว Zontes อะ โอ้โหมุมนี้อีกแล้วอะโอ้โหจังหวะพอดีอีกแล้ว โอ้ดูไฟหน้าก็สิ ไฟหน้าก็ถือว่าหล่อเหลาอาการเลยนะเนี่ย เห็นในมุมมืดอะผมก็เลยไม่แน่ใจว่าใช่ Zontes สามหกแปด จี หรือเปล่าอะ เจอจนได้อะเขาจะไอ้เขาจะเขามาอีกแล้ว โอ้เท่มากเลยนะ เป๊ะๆเลยฮะเมื่อวานผมก็เจอแกจุดนี้นะ ตรงใต้สะพานลอดมอเตอร์เวย์ ดอนหัวล่อฮะ วันนี้ก็เจออีกฮะ แต่ผมเห็นไฟแล้วแหละเมื่อกี้ผมยังไม่แน่ใจว่าใช่ Zontes สามหกแปด จี ไหมเพราะว่ามันมาแบบ ผ่าฝ่าความมืดมาเมื่อกี้ <laughs> แต่สายตาผมก็ รู้ได้ว่านั่นคือเขาเนาะ ผู้บ่าว Zontes โอ้มาฉีดน้ำรถเบื่ออีกแล้ว ไฟหน้าเขาก็ลอยใช้ได้เลยเนี่ยมองช่วง มืดๆนะ เจอแต่ช่วงสว่างอะเจอในความมืดก็ หล่อเหลาอาการเลย รถน้อยแต่ว่าก็มีให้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 เจออยู่นะแถวชนเนี่ย Zontes สีดำอะเมื่อกี้สามหกแปด จี โอ้โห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  ผู้บ่าว Forza Forza เต็มระบบเลย สีเอฟเฟกต์เมื่อกี้สีม่วง เช้านี้ก็ เจอหล่อๆหลายคันเลย สองคันละ แนว touring กับแนวซิ่งนะ โอ้ไฟเขียว เจอรถหล่อก็คุยยาวเลยฮะ แต่มืดไปหน่อยนะเอออย่างน้อยก็ได้เห็นไฟเขาเลยวันนี้ เวลาวิ่งตอนกลางคืนก็ รู้เลยฮะนี่คือ ผู้บ่าว Zontes ไฟหน้าคล้ายๆ Pcx นะ daylight ยาวๆนะ ไปได้แล้วเนี่ย ใช้สมาธินิดหนึ่งฮะก่อนที่จะข้ามแยก เพราะว่ามันอันตรายอันตราย เขียวนานเนี่ยมองไม่เห็นนะต้องขยับนิดนึง เอาละจังหวะมาแล้วไป เราออกด้านข้างเลยกันนะ จะได้ชมรถหล่อๆฮะ มีรถหล่อๆให้ชมไหมวันนี้ โอ้โหมาแล้วหนึ่งคัน โอ้ X-Max ฮะ Xmax โอ้ <laughs> เออ Xmax แล้ว เจอรถหล่อไม่ได้ฮะ โอ้คันนี้บรรทุกอะไรเนี่ยเยอะแยะแท้ โอ้ สู้ชีวิตมากฮะ เต็มระบบเลย ทางตรงฮะก็ใช้ความเร็วอยู่ โอ้ตัวหล่อตัวหล่อ โอ้ไปละ มัวแต่มองตัวหล่อฮะลืมมอง <laughs> ไฟแดงแล้ว โอ้โหฝั่งนู้นลั่นเลยอะ ฝั่งนี้มีตัวลั่นหนึ่งคันนะข้างหน้าเฮ้ย Xmax ทุกคน Xmax ลั่นแน่นอนนะ โอ้ แต่ว่ารถเยอะจริงๆอะ โอ้โหรถเยอะมากครับวันนี้มาแล้วผู้สุดหล่อ โอ้โห ท่อมาแล้วอะ Xmax แดงอะ ท่ออะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ ตัว X ตัว X อะ เอ้ผมก็ลืมยี่ห้อไปแล้ว โอ้บึ้มบึ้มเลยอะ อืมอยากแซงเด้ แต่ว่ารถเยอะมากแล้ว แซงไปกลัวเขาไม่ให้แทรกนะ เดี๋ยวเขาจะด่าบิดามารดาเราอีกนะ นะได้ได้ทีแล้ว โล่งแล้ว เจ็ดโมงยี่สิบอะโอ้โห วันนี้ช้าช้ามากเลยฮะ โอ้วันนี้น่าจะเจ็ดโมงครึ่งนี่เลยฮะถึงโรงงานเนี่ย สงสัยจะได้กินข้าวฝรั่งอีกแล้ววันนี้ โอ้ยหอมไก่ย่างฮะ โอ้โหข้างหน้านี่เองควันขโมงเลย โอ้โหแกขายแต่เช้าเลยนะ เนี่ยคนรวยก็ต้องแบบนี้นะคนจะรวยเนี่ยต้องตื่นแต่เช้าอะ ลูกค้าเยอะช่วงเช้า เอาละ เอาละ เอาละแซง Xmax ไปแล้ว เอาละ แซงเวฟอีกแล้ว <laughs> จังหวะมาก็อย่ารอช้า เวลาก็ไล่เข้ามาทุกที เอาละ แซงหมดละ โอ้คันนี้เขาช้านะ เหมือนก็ปิดทางไว้อะไม่ให้แซงอะ เฮ้ย เบาๆครับเบาๆรถบัสรถบัส โอ้น้องซ่า ส่งลุงนะส่งลุงโอ้ล้อทองด้วยเมื่อกี้โอ้โห หล่อใช้ได้เลยอะ แหม ล้อทองก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ช่วงนี้ทองแพงด้วย <laughs> ห้าหมื่นแล้ว บรรยากาศช่วงเช้าๆฮะที่นิคมอมตะนครชลบุรีหรือว่าอมตะซิตี้ชลบุรี เขาเปลี่ยนชื่อเลยนะแต่ผมก็เรียกแต่อมตะนครนะผมผมชอบชื่อนี้ อยู่มาด้วยกันตั้งนานนะชื่อนี้จะมาเปลี่ยนได้ไง อมตะซิตี้เนี่ยมันหลายจังหวัดนะ ระยองก็มีนะ เปลี่ยนแค่อมตะซิตี้ชลบุรีอมตะซิตี้ระยอง อมตะนครนะดีแล้ว ชื่อนี้ ชื่อที่คุ้นเคย นี่คือบรรยากาศนะ โอ้ โอ้ตัวเก่าเมื่อกี้ฟอร์ซ่าส่งซิ่งเต็มระบบเลยอะเมื่อกี้ ลั่นเลยอะลั่นเลย ของผมก็ส่งซิ่งนะ แต่ว่าส่งซิ่งแบบผู้ดีอะ ผู้ดีตรงไหนอะตรงท่อนี่แหละ <laughs> ท่อเดิมอะ ใครๆก็ชอบนะท่อเดิม เสียงที่แสนจะ เงียบสงบนะ <laughs> เสียงแบบนี้ใครก็ชอบอะเนี่ยผมก็ยังชอบเลย แต่ว่ามันแค่ไม่ลั่นแค่นั้นเองไม่ค่อยใส่ใจสักเท่าไหร่ เจ็ดโมงยี่สิบสี่อะโอ้ทำเวลาได้นิดหนึ่งอะเมื่อกี้ตอนนี้ถึงสะพานแล้ว สะพานข้ามไปโซน A แล้วก็โซน B อะ ขวามือก็คือโซน B ไปไปไปก็ให้ไปแล้วก็ไป ช้าผู้หญิงขี่รถเนี่ย โอ้โหฟอร์ซ่า ส่งลุงเยอะจริงๆนะ ส่วนมากเขาเน้นขี่เดิมๆอะเนี่ยขวามือก็ฟอร์ซ่าเหมือนกันนะ เน้นใช้งานนะทรงลุงนี่ดีสุดแล้ว กระจกที่แสนจะอลังการของเขานะ <laughs> อลังการเลย แต่ว่ามันเถอะทะแล้วทุกคนนะ มันใช้งานดีนะแต่ว่าเวลามุดอย่างเงี้ยมันติดกระจกอะต้องพับอะ ถึงพับแต่ว่ามันก็ไม่พ้นนะ กระจกมันสูงอะ ต้องถามผมผมรู้หมดแหละ เพราะว่าผมก็เคยใช้มาก่อน โอ้ฝั่งนู้นก็ฟอร์ซ่าเหมือนกันเนอะโอ้ ส่งอะไรวะเนี่ย ส่งลุงซิ่งเหรอ ติดกระจกด้วยฮะ เอ้ยมันไปได้อะทำไมไม่ไปเนี่ยอย่างว่าผู้หญิงเขาก็ต้องระวังนะเวลาเขาขี่รถนะเขาก็ต้อง มั่นใจก่อนก่อนที่จะแซง ผู้สาวว่ะเนี่ยข้างหน้าเนี่ย มันไม่ต่อเนื่องทุกคน ผู้สาวเขาขี่นะ ขี่เบรกขี่เบรกอยู่ที่แหละ <laughs> เปลืองผ้าเบรกมากเลยตอนนี้ เจ็ดโมงยี่สิบหกอะนะก็ถือว่าโอเคอยู่ แซงก่อนผู้สาวช้ามากเลย ผมก็หาจังหวะหาโอกาสจะแซงเธอให้ได้นะ เธอก็งึกงึกงักอยู่นั่นแหละ <laughs> ถึงวงเวียนแล้วทุกคน โอเค โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ